แกยอมทิ้งงานราชการน่ะเพื่อมาเป็นแม่ค้าจริงๆเหรอแนน
ก็จริงสิจ๊ะแม่ช้าเคยบอกแม่แล้วนี่ก็คิดว่าแม่จะเข้าใจฉันแล้วซะอีก
ฉันก็คิดว่าแกพูดเล่น ใครที่ไหนอ่ะจะทิ้งอนาคตดีๆ ก็ออกไปเป็นแม่ค้าแบบเนี้ย
แม่ ทำไมแม่พูดเหมือนอาชีพแม่ค้าไม่มีอนาคตอย่างนั้นน่ะ
ก็แกเป็นข้าราชการดีๆอยู่แล้วนะแกออกมาทำไม ใครๆเขาก็อยากรับราชการทั้งนั้นแหละ นี่แกรู้ไหม ว่าจะสอบเข้าได้นะมันยากแค่ไหน
ใช่จ้ะแม่สอบเข้าอ่ะมันยากแต่ฉันก็พยายามทำให้แม่เห็นแล้วนี่ว่าฉันก็ทำได้
แนน แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าที่ฉันยอมรับข้าราชการเนี่ยก็เพราะแม่ไงจ๊ะแต่ตอนเนี้ยฉันขอทำตามความฝันของฉันบ้างฉันอยากเป็นแม่ค้าฉันชอบทำอาหาร และแม่คอยดูนะจ๊ะว่าอาชีพไหนๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้
เอออวดดีไปเหอะแต่ฉันจะคอยดู
อ้าวน้องแนน นี่ลาออกจากราชการครูจริงๆเหรอ
จริงสิจ๊ะฉันอะชอบงานค้าขาย
แล้ว ไม่เสียดายเหรอทำงานราชการมาตั้งหลายปีอะ
ไม่เสียดายหรอกจ้ะเพราะที่ผ่านมาฉันก็ทำเต็มที่แล้วหลังจากเนี้ยฉันขอทำตามความฝันของฉันบ้าง
ดูมุ่งมั่นมากเลยนะ ยังไง พี่ก็เอาใจช่วยนะ
ขอบคุณนะคะ
เออแล้วนี่น้องแนนขายอะไรบ้างเนี่ยพี่ขออุดหนุนจานหนึ่งสิ
ได้สิ
โอ้ยหิวข้าวจังเลย อ้าว นี่มีร้านข้าวมาเปิดใหม่เหรอเนี่ย อ้าว คุณแอน วันนี้โรงเรียนปิดเหรอ แล้วทำไมถึงแต่งชุดเนี้ย
ไม่ใช่ครูแนนแล้วค่ะตอนนี้ฉันเป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้า ไม่เป็นครูแล้วเหรอครับทำไมอะครับ
ฉันน่ะชอบอาชีพงานค้าขายฉันก็เลยมาค้าขายนี่แหละ
โอ้ เลิกเป็นครูมาเปิดร้านขายของ เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็แถวเนี้ยทำเลดีด้วย อืมน่ากินทุกอย่างเลยเนี่ย
งั้นก็ช่วยฉันอุดหนุนด้วยนะคะ
ได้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 อุ้ยข้าวผัดน่ากินอ่ะเอาสุกี้จานหนึ่ง
ได้ค่ะงั้นนั่งรอก่อนนะคะ
ได้นั่งตรงนู้นนะ
แม่จ๊ะ เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะหนูขายของได้กำไรเยอะเลยนะ หนูก็เลยไปซื้อพวกเสื้อผ้าแล้วก็ยาบำรุงมาให้แม่ด้วยจ้ะ เห็นแม่บอกว่าแม่อยากได้
ใครอยากได้ของแกฮะ
แม่ไม่ได้อยากได้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าหนูอ่ะอยากเป็นคนซื้อให้แม่เอง โอเคไหมจ๊ะ
แกอยากซื้อแกก็ซื้อไป ฉันไม่ใช้หรอกของแก
แม่จ๊ะ นี่ฉันก็ออกจากงานราชการมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ แม่ยังไม่เห็นด้วยอีกเหรอ
ไม่ต้องมาถามฉันหรอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แกเคยมาปรึกษาฉันไหมล่ะ
แม่ หนูไม่ได้ทำอะไรให้แม่เดือดร้อนเลยนะ ทำไมแม่ต้องพูดเหมือนแม่ผิดหวังในตัวหนูตลอดเวลาด้วยอ่ะ
ฉันก็ผิดหวังจริงๆนี่
น้องแนนจ๊ะ วันนี้พี่พาแม่มาอุดหนุนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะป้าพรม วันนี้รับอะไรดีคะ
สวัสดีจ้า มีอะไรมั้งล่ะ มีกุ้งไหม เอาข้าวผัดกุ้งมาแล้วกัน
กุ้งเพิ่งหมดไปเมื่อกี้เลยค่ะป้า วันนี้ขายดีมากเลย พี่แม็ก พาป้าพรมมาช้าไปนะเนี่ย
ขายดีทุกวันเลยนะจ๊ะแนน อย่างเงี้ยต้องเรียกเจ๊แนนแล้วมั้ง
ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า ว่าแต่รับอะไรกันดีคะ
งั้นกะเพราไก่สองจานแล้วกันจ้ะ
โอเคค่ะ งั้นนั่งรอก่อนนะ
จ้ะอ่ะแม่นั่ง
ชอบเขาเลยสิ มองเขาขนาดนั้นนะ
แม่เนี่ยรู้ทางผมตลอดเลยนะครับ
รู้สิว่าแกมากินข้าวที่นี่ทุกวันเนี่ย คงจะไม่ได้ติดใจแค่อาหารแล้วมั้งเอาเมาไปไหนมาเหรอ
ฉันไปโรงพยาบาลมานะป้า
แม่ แม่ไปโรงพยาบาลมาเหรอ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
บอกแกแล้วแกจะช่วยอะไรได้อะตอนนี้แกไม่มีสวัสดิการรักษาฟรีแล้วนี่ถ้าฉันไปบอกแกนะฉันก็กลัวรบกวนแกเปล่าๆฉันก็เลยไปเองดีกว่า
แม่ ฉันน่ะทำประกันสุขภาพไว้ให้แม่แล้ว ทำไมแม่ไม่บอกฉันก่อนล่ะ
หึไปทำทำไมให้เสียเงินเปล่าๆเหรอฮะตอนที่แกรับราชการน่ะแกก็รักษาฟรีอยู่แล้วนี่
เมื่อไหร่แม่จะเข้าใจฉันสักทีอ่ะ ตอนนี้ฉันเป็นแม่ค้าก็ไม่ได้แย่เลยนะแม่ ก็มั่นคงไม่ต่างจากการที่ฉันรับราชการเลยนะ
ฉันไม่เข้าใจและฉันก็จะไม่เข้าใจแกเพราะแกน่ะมันเห็นแก่ตัวฉันไปก่อนนะปกติฉันไม่ค่อยผ่านทางนี้หรอกถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาล เอาพี่พรมมาทำไมอ่ะ
ก็มาหาแกนั่นแหละ ไม่สบายอะเป็นไงบ้าง
ฉันน่ะไม่เป็นอะไรมากหรอก มันก็แค่โรคคนแก่น่ะ
ดื้อสิไม่ยอมให้ลูกดูแล
ลูกมันค้าขาย มันคงไม่มีเวลาหรอก
แกน้อยใจที่ลูกแกไม่ได้รับราชการเหรอ
ฉันก็แค่ไม่เข้าใจอะว่ามันคิดอะไรของมันน่ะ
ลูกมันก็บอกแกแล้วไงว่ามันอยากเป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้าน่ะมันดีกว่าราชการตรงไหน รับราชการเนี่ยมันมั่นคงตั้งเยอะนะ
แล้วแกทำไมถึงคิดว่าเป็นแม่ค้าแล้วมันจะไม่มั่นคงล่ะ แนนน่ะมันก็มีกิจการเป็นของตัวเองและแบบเนี้ย ไม่เรียกว่ามั่นคงหรือไง
คนเป็นแม่นะ ก็อยากให้ลูกได้ทำงานดีๆ ขนาดไอ้แม็กลูกพี่อะ ยังได้เป็นตำรวจเลย
อาชีพอะไรที่สุจริตอ่ะ มันก็เป็นงานดีๆทั้งนั้นแหละ แล้วมันก็ประสบความสำเร็จไม่แตกต่างกันหรอก เรานะไม่ได้เจ้าชีวิตลูกนะ แล้วไอ้แนนนะ มันก็จะสามสิบแล้ว ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการเถอะเมา ความสุขของลูกนะ ไม่ใช่ความสุขของแม่หรือไง
ที่แกพูดมา มันก็จริงอยู่
ไอ้แนนนะมันก็ทำเพื่อแกมาตลอดนะแกให้มันไปสอบมันก็สอบผ่านแต่ตอนเนี้ย มันรู้แล้วว่ามันต้องการอะไร ก็ปล่อยมันทำที่มันชอบเถอะ
ฉันก็แค่เสียดายสวัสดิการอะอะไรที่มันเคยได้อะ
อย่าไปคิดอะไรที่มันผ่านไปแล้วเลย แกควรจะไปดูลูกแกนะว่าไอ้แนนนะมันเป็นแม่ค้าที่มีความสุขขนาดไหน
โห หมูกรอบหมดอีกแล้ว
หมูกรอบอะหมดแล้วจ้ะพี่ชวิน พี่ชวินอะมาสักข้ามเชียว ถ้าพี่ชวินอยากกินหมูกรอบอะต้องมาสักก่อนเที่ยงนะจ๊ะ
ก็จริงอ่ะคนในหมู่บ้านเนี่ยคนเยอะด้วยรถผ่านไปผ่านมา ว่าแต่แนนอ่ะทำอาหารอร่อยแบบนี้เนี่ยได้ฝีมือใครมาเนาะ
จะใครละจ๊ะก็ต้องได้แม่ฉันมาสิ แม่ฉันนะทำอาหารเก่งมากเลย ฉันน่ะชิมฝีมือแม่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ฉันก็เลยมีความฝันอยากทำอาหารให้เก่งเหมือนแม่ จะได้เปิดร้านอาหารของตัวเองไง
อืมแม่เมานี่โชคดีนะได้แนนเป็นลูกเนี่ย อืมตอนสมัยที่เป็นครูเนี่ยก็เก่งสุดยอดแล้วนะพอมาเปิดร้านอาหารโอ้โหก็ทำอาหารอร่อยขายดิบขายดีแบบนี้เนี่ยแม่เมาเนี่ยเลี้ยงลูกได้ดีจริงๆเลย
ที่ฉันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแม่นี่แหละจ้ะและที่ฉันทำทุกวันนี้ก็เพื่อแม่ทั้งนั้นเลย
อืมแม่เมาเนี่ยโชคดีสุดๆเลย
ขอบคุณนะจ๊ะว่าแต่พี่ชวินจะรับอะไรดีจ๊ะ
อืม อุ้ยพวกเส้นมันก็น่ากินเนาะ งั้นเอาข้าวผัดหมูจานหนึ่ง
ได้จ้ะงั้นนั่งรอก่อนนะจ๊ะ
โอเคโอเคโอเครอไหนอยดีนะ
นี่ใกล้จ้ะ
โอเคโอเค
จะไปไหนล่ะ มากินกับข้าวกับแม่ก่อนสิ ดูที่เนี่ย แม่ทำกับข้าวอย่างที่แนนชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ ชอบไม่ใช่เหรอกับข้าวที่แม่ทำอ่ะ
แม่ไม่โกรธหนูแล้วเหรอจ๊ะ
แม่ไม่โกรธลูกแล้วล่ะ แม่ขอโทษนะ ที่แม่เอาแต่ใจตัวเองเกินไปอ่ะ แม่ได้เห็นแล้วอ่ะ ทางที่แนนเลือก แนนมีความสุข แต่แม่ก็ภูมิใจนะ ที่ลูกแม่น่ะเก่ง แม่ขอชื่นชม ลูกแม่นี่เก่งจริงๆเลย
หนูดีใจนะจ๊ะที่แม่เข้าใจหนูสักที
จะอาชีพไหนอะนะ แม่ก็ภูมิใจในตัวแนน แม่เห็นแล้วว่าถ้าเราพยายามอะ จะทำอะไรอะด้วยใจรักอะนะ มันก็ทำออกมาดีนั่นแหละลูก
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะถึงหนูจะไม่ทำงานราชการแล้วอะแต่หนูก็สามารถดูแลแม่ได้เหมือนเดิมนะ
แต่ถึงแม้ว่าลูกสาวคุณแม่จะไม่ได้เป็นราชการเนี่ย ว่าที่ลูกเขยอย่างผมก็ยังเป็นนะครับ
แกหมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็หมายความว่าลูกชายฉันนะกับลูกสาวแกนะ เขาเป็นแฟนกัน
ใช่จ้ะแม่หนูกับพี่แม็กตอนเนี้ยเราคบกันจ้ะ
จริงเหรออ่ะแล้วไปจีบกันตอนไหนล่ะ
ก็ตั้งแต่น้องแนนเนี่ยมาเปิดร้านนี่แหละครับ เราก็เลยมีเวลาเจอกันมากขึ้น
อ๋อ
ถึงหนูอ่ะจะไม่ทำงานราชการแต่ว่าหนูอ่ะก็หาแฟนทำงานราชการได้นะแม่
ลูกแม่เนี่ยมันร้ายจริงๆเลยนะ อ้าว พ่อพรมแม็ก มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อ คือพอดีผมเห็นป้า เอ้ย แม่เม่าเนี่ยไม่สบายบ่อยนะครับ ผมก็เลยซื้อของบำรุงมาฝากนะครับ
ขอบใจมากนะว่าที่ลูกเขย
ไหนๆเราก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วใช่ไหมจ๊ะงั้นเรามากินข้าวด้วยกันดีกว่าจ้ะแม่เนี่ยนะทำอาหารเก่งกว่าแนนอีกนะมาค่ะ
มามามากินข้าวด้วยกันมา อืมมา เอานั่ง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 พ่อผมนั่ง